ทักทาย FC คุณอะไรล่ะ
คุณอะไรเนาะนี่
ภาษาอังกฤษเจ้าอ่านทำไม
แบมเพนอ่านไม่ถูกค่ะขอโทษด้วยนะคะ
บำเพ็ญหรือเปล่า
แบมเพน
คุณบำเพ็ญใช่ไหม
ค่ะขอโทษด้วยค่ะที่อ่านผิด
สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะคุณเคนสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ทักทายเด้อพี่น้องทักทายตอนนี้กี่ทุ่มแล้ว
ตอนนี้ น่าจะ พอดีไม่ได้ดูนาฬิกา
ประมาณกี่ทุ่มคะ FC คอมเมนต์มาหน่อย พอดีว่าเมื่อกี้มานั่งอัดคลิปของ <laughs> อาจารย์ล้ำนะคะ
อาจารย์ล้ำค่ะ
แล้วก็ทักทายบอกเพื่อนๆ FC ด้วยกันทุกคนเนาะ
ค่ะ
อย่าลืมนะคะ ตัวเลขของอาจารย์ล้ำค่ะ เชือกผูก เชือกผีนะคะ เชือกผีผูกคอนะคะ FC
ค่ะ ค่ะ
ตัวเลขได้มา 4920 4920 นะคะ
ค่ะ
3 ตัว 249 249 49 และ 20 จ้า
ค่ะแล้วก็มีเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ค่ะปู่ลึกลับ
ค่ะ
ปู่ลึกลับก็ให้มานะ
ผู้ลึกลับ เอาผู้ลึกลับมาฝาก FC นำเนาะ
แนวทางปู่ลึกลับ ใช่แนวทางปู่ลึกลับนี่จะเป็น4ค่ะ แล้วก็9ค่ะ4994ค่ะ
เดี๋ยวเผื่อ FC ไม่ได้ดูในคลิปนะคะ ว่าปู่ลึกลับได้มายังไง
ค่ะ ค่ะ
ป้าแสงเล่าให้ FC ฟังหน่อยปู่ลึกลับ
ปู่ลึกลับให้มาครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่3เหมือนกันค่ะครั้งแรกนะคะให้29ออก92จำได้ไหมคะ FC ที่ออก392ค่ะค่ะครั้งที่2ให้มา19ตัวเดียวหางเดียวนะคะ
ออก 91ค่ะ
ออก 91ค่ะครั้งนี้ปู่ก็ให้มาแล้วนะคะให้มา49นะคะระวังจะเป็น94ค่ะ
ค่ะ 9449หรือว่า9กับ6จะเป็นตัวเดียวกัน
ใช่ค่ะ
กลับหัวลงมาพี่น้องกลับหัวลงมาเป็นตัวไหนป้าแสง
4664
อย่าลืมพี่น้อง
ค่ะ
เพิ่นให้มาแล้วนะคะ9449
ค่ะ
แต่ว่าก็อย่าลืมเด้64มันอาจจะมาอีก
แมน
6446
ยังมีอีก
แน่มันไปอีกยังมาจบบ่
ยังมีอีกเจเมคนมีเซนส์
โอ้ วันนี้จัดเต็มเลยนะคะ FC
จัดเต็มนะคะ FC นานๆเจอกันทีจัดให้เต็ม
นานๆ เจอกัน
นะคะ ค่ะ
เจ๊เมที่ไปที่มาของเจ๊เมวันนั้นเราไปกินข้าวอยู่ที่บ้านโป่งเชือก
ค่ะ
ไปเจอกันกับเจ๊เม เนาะ
โดยบังเอิญ
โดยบังเอิญ
ค่ะ
เจ๊เมเพิ่นก็ว่าโอ้ยมันเจ๊ตังอยู่บ่นี่เพิ่นว่า
ค่ะ เจเม่เนาะค่ะเทือกรเพิ่นมัก4664ตัวเดียว
ค่ะ อือฮึ
ค่ะ ครั้งนี้เพิ่นก็มักค่ะบ่แม่นเลขฝันเลขหยังเลยค่ะเป็นความชอบค่ะเพิ่นให้มา4004ค่ะ
ค่ะ งวดนี้
งวด 16 กรกฎาคม
อันนี้เป็นรัฐบาลไทยนะคะของเจเมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เจเมคนมีเซนแต่ว่าจะไม่ได้ถ่ายนะ ถ้าเป็นเจเมเนี่ยจะเอาตัวเลขมาฝากอย่างเดียว
ใช่เจเมไม่ให้
เพราะว่า ไม่สะดวก
ไม่สะดวก
นะ ไม่ว่ากันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ขออย่างเดียวขอให้ได้ตัวเลขก็พอ แต่ว่าเราก็กลัว FC จะลืม
ค่ะ
เพราะว่าเจเมคนมีเซนส์งวดที่ผ่านมานี่ 46เนาะ
46ตัวเดียว
4664นะคะ งวดนี้ป้าแสงย้ำตัวเลขเจเมหน่อย
เจเมนะคะให้4004ค่ะ
แล้วก็อย่าลืม3ตัว
3 344เป็นบ้านเลขที่ของเจเมเองนะคะแกบอกลองดู
344 ลองดูนะคะ
ค่ะ
สวัสดีคุณล้อมเดือน สวัสดีจ้า คุณอรศินสวัสดีค่ะหวย
หัวนางพญา428ค่ะ428824ตัดเล่นนะคะ
นางพญา อ่ะ
FC
อย่าลืมนะคะ 428 824ตัดเล่น2ตัวด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
42 24 48 84 นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็8228เนาะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คุณบุญมี ค่ะสวัสดีค่ะ อะไรเนี่ย
รอจ้ารอตัวไหนเอ่ยทักมาได้เลยค่ะตอนนี้ถ้าตอบได้จะตอบเลย ค่ะ
โอเค
ค่ะคุณธนาพรอ๋อ
น้องเบล
คือพากันอ๋อค่ะค่ะ
พารวยจ้า
ค่ะ
ยังไงก็ขอบคุณ FC เนาะอุ้ยอย่าลืมแหมพี่น้อง ของ อะไรนะ เจ๊ตังว่าจะตามตัวเลขของที่ทีมงานมาจากอุบล
เออ
ของพ่อเทือง
พ่อเทืองรับ
ย้ำตัวเลขให้หน่อยเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าของพ่อเทืองนี่จะเป็นของพ่อแดง
พ่อแดงฝันแล้วก็ไปนั่ง
เลขนั่งเอาพี่น้องเลขนั่งเอานะคะ
นั่งเอา ค่ะจ้ะ
เพราะว่าเพิ่นได้มาหลายงวดติดแล้ว
ค่ะ
งวดนี้กลัว FC พลาดป้าแสงได้ดูคลิปได้ลงคลิปไหม
ลง ค่ะ
เป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
พ่อแดงเพิ่นไปนั่งเอา ผีมาเข้านะคะ
ใช่
เป็นผีข้อขาดป่ะหรือ
แมนผีหัวขาดนี่แหละ
ผีข้อ ผีหัวขาด
คอขาดหัวขาดก็อันเดียวกัน
<laughs> ค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นเลขไอ้นั่งเอาหรือว่าผีหัวขาดนี่เจ๊ตังเคยลงคลิปกับอาจารย์ท่านหนึ่ง
นะ อืม
แม่นอย่างนี้เลย
ค่ะ
ถ้าเป็น3ตัวนี้แตกโป๊ะเลยได้ประแสง
พ่อแดงจะเป็นคนมีคาถามีเซนส์ที่ติดต่อกับผีได้
มีเซนส์ เขาเรียกว่าคนมีของเนาะ
ค่ะคนมีของ
คนมีของคนเหลนของไม่ใช่เห็นเนาะ
จาก
นะคะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะอันนี้เพียงแต่ว่าเรามาเล่าให้ฟังเนาะ
ค่ะ เรานำแนวทางมาแบ่งปันค่ะ FC เพื่อน
ก็ ให้ FC ใช้สติ
ๆค่ะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมเพราะว่าเราเนี่ยไปติดตามหาตัวเลขนะคะแนวทางมาฝากเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
FC
ใช่ค่ะ เราไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนนะคะ FC ค่ะแต่ตัวนี้เราจะนำมาแบ่งปันก็คือ พ่อเทืองนำความฝันและก็ตัวนั่งเอาของพ่อแดงมา
เลขนั่งเอา
นั่งเอาของพ่อแดงนี่ได้2ตัวนะคะคือ67 76ค่ะ
67
ทีนี้แกฝันว่าไปเข้าเฝ้าพระเจ้าอยู่หัวเรารัชกาลที่ 9แกมองไปเห็นตรงเท้าของท่านนะคะค่ะเป็นเลข9559ค่ะ
ค่ะ ค่ะ พระเจ้าอยู่หัวนี่ยังไงก็ต้องเป็น9อันนี้ในความฝันนะคะ
ค่ะใช่
FC
ในความฝัน
แล้วก็95
ใช่
เท้านี่เป็น5ใช่ไหมที่พูดนี่เนาะเพิ่นว่าเนาะ
ก็ใช่แต่ว่าในหลวงเราท่านเป็น9เป็น 5อยู่แล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยตีตัวเลขมา9559นะคะ
อันนี้เป็นความฝันของพ่อแดงนะคะ
ส่วนเลขนั่งเอา
ค่ะ นั่งเอาจะเป็น67ทีนี้3ตัวเนี่ยเราจะไปติดตามมาให้ FC พิมพ์รอนะคะพิมพ์รอ
ผีบอกว่าจะให้รวย3ตัวจะให้รวยทั่วประเทศนะคะก็คือ3ตัว
ค่ะ
แต่ว่าให้เรารอ
ให้รอค่ะ
น่าจะประมาณวันที่
อาจจะ
13นะ
13 14ค่ะ
เดี๋ยวให้ FC รอ เดี๋ยวถ้าได้ก็จะมาบอกเนาะป้าแสงเนาะ
ใช่ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
โอ้ อย่าลืม <laughs> รับอิสราเอลบอกคนแน่จักหน่อย
อย่าลืมตัวไหน รับอิสราเอล
<laughs> มีแต่เลขที่แบบมันแบบเด็ดๆทั้งนั้นไม่บอกก็ไม่ได้
รับ
ตัวเลขรับอิสราเอลมาบอกหน่อยป้าแสง
รับอิสราเอลของอ้ายพองพองนะคะที่เป็นคนปล่อยนะคะ
ที่ไปที่มาทีมงานนะคะจาก
ค่ะ
บุรีรัมย์
ใช่
ขอบคุณไอ้พองพองเด้
ขอบคุณค่ะ
อ นะคะ
ค่ะอ้ายพองพองนะคะเป็นรับอิสราเอลจะให้เป็นตัวนี้ค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ งวดที่ผ่านมามันไม่เข้าเนาะแต่ว่างวดนี้
ใช่
ขอแก้มือขอเอาคืน
ขอ ค่ะขอ
ตัวไหนป้าแสงยก
5 5ค่ะแล้วก็8ค่ะ ค่ะ
แล้วก็2
แล้วก็สู้ค่ะ2ค่ะ
ยกใหม่ดิอีกทีหนึ่ง
5ค่ะ
5
ค่ะ8 ค่ะ
8
แล้วก็สู้ค่ะค่ะค่ะ
2 สรุปตัวเลขก็คือ
5 8 2
5 8 2นะคะ FC สำหรับ
หางเดียว
ตัวเลขของ ลับ
อิสราเอลค่ะ
อิสราเอล ยังไงก็เป็นกำลังใจนะคะให้กับบ่าวอิสราเอลนะคะสู้ๆนะคะลบลูกกระสุนเนี่ยเด้อ
ค่ะ ค่ะ
เฮ็ดเลขให้ละลบลูกกระสุนเนี่ย
ค่ะแล้วก็เดี๋ยวแนวทางเจ๊แพร
นะคะ ไม่รับอิสราเอลมีคนขอนะว่า อยากจะได้2ตัวด้วย
2ตัวเหรอคะ
แต่ว่า ฝากบอกถึงไอ้พองพองเด้อ
ว่า
ไปขอสองตัวให้เพิ่นแน่
จ้า
เนาะ
อ้ายไปขอมาเด้ออ้าย FC ต้องการค่ะ
FC เรียกร้องมานะคะ ขอสองตัว
ค่ะ ค่ะ
ฝากบอกหนุ่มอิสราเอลด้วยนะคะ ฝากขอสองตัวด้วยสองตัวตรงๆจ้า
ค่ะ
นะคะ อันนี้คือรับอิสราเอล
ค่ะ
เนาะมาเลยบอกฮะ
ค่ะ ที่ยังไม่ได้
โอ้ยเจ็บแพ้
เจแพ้ล้านเปอร์เซ็นต์
โอ้ยพี่น้อง <laughs> ลืม
พี่น้องเจสิปล่อย12 13พุ่นละ
ค่ะ เดี๋ยวรอดูนะ ถ้าเจ๊ตังได้ไปเจ๊ตังก็จะไปตามให้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวดูก่อน แต่ที่แน่ๆนี่เจ๊แพรก็ปล่อยมาแล้ว
อืม
เจ๊แพรบอกว่าเลขวิ่งมากี่เปอร์เซ็นต์ป้าแสง
วิ่งเหรอคะ
ล้าน
ล้านเปอร์เซ็นต์
ทุกครั้งทุกงวดจะได้กี่เปอร์เซ็นต์ป้าแสง
ล้านเปอร์เซ็นต์
แมนพี่น้องนะคะ
ค่ะ
เพื่อนบอกว่า มาล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะคะ ของเลขเจ๊แพรเนาะ
ค่ะ
งวดที่ผ่านมามันอาจจะหลุดนะคะ
อาจจะหลุด
แต่ว่างวดนี้ FC ให้ตาม เราก็จะตามเหมือนเดิม
ค่ะ
ได้เลขวิ่งมาก่อนล้านเปอร์เซ็นต์คือ
ตัวไหนเจ๊ตัง
จำได้ไหม
ตัวไหน
0 กับ 4 แมน
0 กับ 4 อ๋อค่ะ
เพื่อนให้มาแล้วเลขวิ่งนะคะ เดี๋ยวยังไงรอดูนะคะ ว่าเลขจับคู่จะเป็นตัวไหน จะมีคู่ไหนบ้าง
สี่ สี่นี่มีแทบจะทุกที่เลยนะคะ FC 4
สี่หลายนะ เดี๋ยว ของ อะไรนะ ของไอ้ รับสายเขมร
ค่ะ
มีเลขสี่บ่บ่มี
รับสายเขมร
ของไออาจารย์ลึกลับ4
4
แล้วก็ของใครอีกเมื่อกี้นี้ของอาจารย์ล้ำ
อาจารย์ล้ำ4
4ของใครอีก
เจเม4
เจ๊มี4พี่น้อง
ค่ะแล้วก็ แม่กายเนาะแม่กายฝันไม่มีที่เลขไม่มีที่มาที่ไปก็ให้ 40
ค่ะ ค่ะ
ก็มี4
ค่ะ
ค่ะ
อยากให้เจ๊ตังตาม ตัวเลขอีหยังนี่
ใช่ค่ะ
อีหยัง
ตัวเลขเจ๊ยา
เจ๊ยาอ๋อ ของตัวเลขเจ๊ยานะคะ เจ๊ตังเดี๋ยวเอาลงให้นะคะ ลงให้ไปแล้ว มันมีเขียนอยู่นี่บอเพิ่งนะดู วันนั้นเราไปเอาแล้วของเจ๊ยา มีบอ มีบอ เราเอามาให้แล้วนะ ใช่ไหมป้าแสง ก็เขียนอยู่นะ คุณท่ามเขียนอยู่นะ เจยานะคะ
เป็นตาหายาก
แมน อาจจะอยู่อีกเล่มหนึ่งนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวยังไงฝากติดตามในคลิปด้วยนะคะ ตัวเลขของเจยานะคะ ที่มาก็คือได้ทั้ง สร้างบ้านแล้วก็ซื้อรถนะคะ FC ถูกตั้ง700,000คุณเดชประแสง
บอกค่ะโอ
นะคะเอาประแสงได้ลงไหม
้ ไม่ตรงนี้ป้าแสงยังไม่ได้ลงเดี๋ยวจะไปติดตามมาให้ลงให้ FC ค่ะในช่องของกัญญาพัฒน์นะคะกับป้าแสงพารวย
เหรอ เดี๋ยวยังไงไปติดตามแล้วเอาคลิปลงให้ FC นะ สำหรับ เจ๊ตังกับป้าแสงก็ ทักทายแค่นี้ก่อนวันนี้เนาะเดี๋ยวใครดูไม่ทันให้ไปย้อนดู
ใช่ค่ะ
ให้ไปย้อนดูเด้อเพราะว่าที่ผ่านมานี้เราลงคลิปไปหมดแล้วนะคะ
ค่ะ
อันนี้แค่ทักทายกัน
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวยังไงก็ฝากนะพรุ่งนี้ตำราวป้าแสงฝากตัวเลขให้หน่อย
ตำราวเป็น428ค่ะ824 428ตัดเล่นนะคะ FC
ตัดเล่น2ตัว
ค่ะ42ค่ะ48แล้วก็28ค่ะ
อย่าลืมไปกลับด้วยนะคะ ย้ำนะคะ ทางเพจทางช่องนะคะ ของเรานะคะ ไม่มีปักหมุดเว็บการพนันหรือว่าไม่มีเชิญเข้ากลุ่ม ของเราจะไม่มีเชิญเข้ากลุ่มนะคะ FC ฝากติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์เฉพาะเพจจริง
ค่ะ
แล้วก็ YouTube ช่องจริงเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
ดูผู้ติดตามเป็นหลักสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านทุกไลค์ทุกแชร์เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ